กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้โรบัสต้าเข้มถึงใจ ตัวช่วยที่ดีที่สุดสำหรับการทำงาน ยิ่งไปต่อยิ่งได้ประสบการณ์ สู้ไปด้วยกัน สวัสดีครับ คันนี้ครับคันนี้
มันเขียวนี่มัน
ลูกค้า101ติฮะ ลูกค้าใส่ก็
อยู่ไม่ใช่มูไม่ได้ถาม
101อำเภออย่างหนอพนมา101หรือใส่วะจำไม่ได้นะครับ พามาดู รถที่ลูกค้ามาจองเมื่อวานเพิ่งมาลงเพิ่งกระจองเลย นะครับ ลูกค้ามาจองเมื่อวานนะครับ ตัวนี้ JO7E ป่ะพอเนี่ย JO7E Mega นะครับผม เนี่ยที่ผมจะต้องมารีวิวให้ลูกค้าก็ คือคันนี้นะครับ JO7E ราคาไม่แรงนะครับ ราคาก็ 70 ต้นๆนะครับ ตัวนี้มาทั้งชุดเลยมาทั้งเซ็ตเลยนะครับ มา กันแบบ ยัดกันมาอย่างนี้เลยครับ จากญี่ปุ่นกันเลยพาเลทเขาเรียกว่ายัดใส่พาเลทมานะครับ เครื่องตัวนี้ โอ้ย อะไรวะใครไม่อาบน้ำอยู่แถวนี้วะไม่จามแรงเนี่ย <coughs> แค่นั้นเหลียวบางหนาเลย <coughs> นะครับ ตัวนี้เครื่อง JO7E นะครับ โอ้ยมันดูยากแต่ว่า เอาเป็นว่า ดูเฉพาะเบื้องต้นแล้วกัน ราคามันถูกคันนี้ <coughs> 700,000 นิดนิดเดียว นะครับ คันนี้ เบาะนอนพับนอนได้ ถ้าเบาะพับได้อย่างนี้ดีนะ เพราะว่าเวลาเรานอนปุ๊บเราก็นอนระนาบไปนู่นเลยกับทางนู้นเลยนะครับ เอ้าภายในก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนี่คันนี้ นะครับ คือตอนเอามาลงอ่ะ <coughs> ผมดูเสี่ยจูเอามาลงไว้แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้มารีวิว ลูกค้ามาจบก่อนนะครับ คือโทรดีลกันกับผมไปแล้ว แต่ว่าผมก็ ไม่ได้พามาเนาะพี่แกมาแล้วก็ตามหากันหลายร้านนะครับ ถูกที่สุดถึงจะเป็นของเรา นะ ถึงที่สุดนู่นละหาจน นะครับรถนะครับ มันมีเจ้าของของมันแต่ละคัน นะ มันแล้วแต่ว่า เราจะทำใจยอมรับเป็นเจ้าของมันได้ไหม นะมันไม่ได้ว่าขี้เหร่นะอะไรมันก็ยังสดดีอยู่ นะครับนี่ ยังสดยังเงาดีอยู่ถ้าล้างออกดีๆนะ แคสซีนอกนะครับตัวนี้ ตัดมาก่อน เดี๋ยวแคสซีก็ตามมา อันนี้เบียดหน้าแต่ไม่บุบเท่าไหร่ นะครับ เสี่ยจูก็ตัดมาทั้งพาเลทอย่างนี้เลยเพราะว่าแกซื้อมาตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นเลย นะครับ ถ้ามาอย่างเงี้ย ว่า ถ้ามาลักษณะเงี้ยก็คือมาจากญี่ปุ่น เนี่ยมัดพาเลทมาอย่างเงี้ยนี่ ญี่ปุ่นแน่นอนเพราะว่าเวลาเขาจะเอาออกจากตู้เขาก็เอารถ โฟล์คลิฟต์ช้อนออกมาทีละอันสองอันนะครับ ตัวนี้จะเป็นเมกานะครับ JO7E เครื่อง210แรงทำเป็นรถดำนะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งจบไปพร้อมกันนะครับ หน้ายักษ์นะครับสวยสดงดงามเลยคันนี้ หน้ายักษ์หัวแคบ มาอันนี้เขาเรียกว่าหน้ายักษ์หัวไม่แคบ มาดูกันเลยแคบไม่แคบอันนี้คือไม่แคบนะครับไม่แคบก็คือประมาณนี้ มาดูหัวแคบนี่ครับหัวแคบนะครับคันนี้มาสวย คันนี้ เป็นแคสซีสีส้มมาเลยจากญี่ปุ่นนะครับแคสซีสีส้มมาเลยครับ เครื่องน่าจะเป็น JO8 JO8C นะครับติดรถอยู่ตอนนี้นะครับ JO8C ที่แรกอะติดกันอยู่ตรง JO8 กับ JO7E นี่แหละ ลูกค้าบอกว่าอยากจะได้ราคา70ทั้งสองคัน มันไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเครื่อง JO8 เครื่องสวยอีกต่างหาก ดู เครื่องสวยอีกต่างหากครับตัวนี้ JO8C แหนบเนิบมาทั้งชุดอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นรถตัดพาเลทมา แล้วเปิดดูภายในสักหน่อยโอ้ยสักถังอียังเสียจูหรอก ผมเข้าไปยากครับวะเดี๋ยวอ้อมก่อน อ้อมไปทางนี้โอ้ยตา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 ยเอาดูด้านหน้าเสียจูวางสนุกอะไรเอาไว้วะเนี่ยเด็กน้อยมาเล่นน้ำมันเครื่องแน่นอนนะ นี่นะครับถ้าแกะมาจากญี่ปุ่นถาดน็อตเขาให้ใช้ตัวเดิมนะครับ พวกน็อตพวกอะไรให้ใช้ตัวเดิม นี่ คมยังสวยอยู่เลยคันนี้ สวยตัวนี้ เป็นกระจกไฟฟ้าอีกต่างหากโอ้โหแม่เจ้า กระจกไฟฟ้านะตัวนี้นะ อู้ได้ดีนะนี่นะรถคันนี้นะ ตัวท็อปเลยนะครับกระจกไฟฟ้านะครับ นี่ครับ ปรับไฟฟ้าครับนี่ดูสายครับ เนี่ยกระจกไฟฟ้าครับนั่นนะปรับไฟฟ้าเลย ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับสวยสวยหน้าเรือนไม้ยังใสวิ้งอยู่เลย มีอะไรถุงยางหรือเปล่า ญี่ปุ่นมาจากญี่ปุ่นอะปกติมีหนังสือโป๊นะทุกวันนี้เขามีมือถือแล้วเขาไม่ดูแล้วมีม่านมีอะไรครบนะครับคันนี้ ภายในเก๋งนี่แทบจะไม่ได้ล้างเลยนะ เอาแว็กซี่ลงก็ใช้ได้ละ เฮ้ย เปิดดูหน่อยดิในเก๊ะมีอะไร มีของดีไหม มีคู่มือ มีพวงกุญแจส้มม้าอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นกุญแจหมุนอะไรสักอย่าง กุญแจผี กุญแจอะไรสักอย่างนี่แหละ บิดจนขาดหมดแล้ว ไปที่เดิม โอ้คันนี้ซื้อได้ดีมากเลยคันนี้นะ ดีนะเป็นลูกค้าผมได้ อายิโนโมโตะ ผลิตจากธรรมชาติ นี่ ไฟฟ้ามันอยู่ตรงนี้ เสียบทำงาน ถ้าของอีซูเนี่ยมันจะเป็นปัดน้ำฝนไฟฟ้า อู้เลดญี่ปุ่นเลยนะครับนี่ เลดญี่ปุ่นก็คือ แก้ม ชุบญี่ปุ่นมา บังตอญี่ปุ่นแท้ แล้วก็ซุ้มล้อตัวนี้นะครับแล้วก็ดู ตัว ใต้เบ้าบันไดนะครับก็เป็นของญี่ปุ่นแท้ กันชนก็น่าจะเป็นญี่ปุ่นแท้กระจังหน้าก็เป็นญี่ปุ่นแท้นะครับเลด นะมันดีกว่าบ้านเรานะครับเพราะว่าญี่ปุ่นมันถึงมันจะเก่าแค่ไหนเช็ดออกมันก็ยังเงาวิบเหมือนเดิมครับ ถือว่า โอเคนะคันนี้ ถ้าถามว่า ซื้อรถไอ้จอร์จพ่อไปไหนจอร์จ พ่ออยู่ไหนครับ ไปเรียกพ่อมาหาลุงท็อปหน่อยไปหาน้าท็อปหน่อยเร็วๆบอกน้าท็อปออกมาหา เอามึงแถมอะไรมาเนี่ยเอ้ยไอตัวขาวๆคืออะไรวะเนี่ย เปิดฝั่งซ้ายได้หรือเปล่าวะ ฝั่งซ้ายเปิดได้แค่นี้ เบาะพับนอนได้ครับ ประตูก็ยังปิด เป็นแนวเส้นเดียวกันดีอยู่นะครับ เนี่ยสีญี่ปุ่นเนี่ย ข้อดีของเขาเลยนะสีญี่ปุ่นผมจะบอกให้เวลาเรารูดอย่างเงี้ย ปุ๊บมันติดมือใช่ไหมแต่เวลาเราใช้น้ำยาขัดปุ๊บแม่งเงาวับเลยสีแบบเนี้ยเขาเรียกว่าสีฝุ่นใช่ไหม เวลาพ่นมันจะเป็นฝุ่นแต่เวลาไปอบมามันจะเป็นสีหรือเปล่า เนี่ยเห็นด้านๆอย่างเงี้ยเราลูบอย่างเงี้ยลงน้ำยาปุ๊บเงานะครับเนี่ยเห็นไหมติดมืออย่างเงี้ย เหมือนรถแบคโฮเลยเหมือนพวก รถแบคโฮสีคุณภาพดีสีแบบคุณภาพสูงอ่ะนะครับ รถคันนี้มันยกหัวได้นี่ ได้หรือเปล่า มันจะได้นะเดี๋ยวดูดีๆ ได้นะ หัวมันยกได้เลย เฮ้ยเครื่องไหม หาที่ค้ำก่อนเดี๋ยว โอ้ ครับผม ตัวเนี้ย ไหน โอ้
ยัดเครื่องมา
ใต้หัวใต้อะไรก็ยังดีอยู่
ยัดเครื่องเข้าไป
งามงามงามคันนี้งาม
เครื่องมันก็งามเลยมากเครื่องมันยังงามเลย
ครับ
เครื่องตัวนี้มันเป็น7C
โอ้ตัวนี้
ตัวนั้นมัน8C
ตกลงได้8ครับผม หัวแคบอย่างสวยเลย สวยมากสวยมาก
2-3 พันมันมีคนจองผมก็จองแข่งกับบ้านนั่นแหละสองคน
<laughs> มันเป็นหัวไฟมันเป็นหัวกระจกไฟฟ้านะตัวท็อปนี่เนี่ยตัวนี้นะ นี่ไหม เครื่องไหมสวยมากครับ
เครื่องตัวนี้มันหัวตัวนั้น
ดู
คนละหัว
ใครมาจองก็มาจองได้ครับ อูจูเนีย จูเนียอะไรแต่ง เนี่ยถ้ารถสวยๆส่วนมากจะมาเจอพร้อมกันสองคนมาแย่งกันนั่นแหละ คนที่ได้ก็ดีใจคนที่ไม่ได้ก็เสียใจเป็นเรื่องธรรมดา นะครับ ของหัวตัวนี้
นี่ของหัวตัวนี้
โอ
มันก็เครื่องตัวนั้น้เลยแต่ผมวางเครื่องมาเลยคนใส่มันก็ยัดใส่ยัดใส่มาเฉย
มันยัดเครื่องใส่ยัดเครื่องใส่
ยัดเครื่องใส่ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหน
แล้วเครื่องตัวนี้ดิ
เครื่องตัวนี้ไปใส่ตรงนู้น
ตัวนั้นอันนี้6สูบป่ะเนี่ย
อันนี้6 สูบนี่
โอ้มันสลับกันมา
รับกันมาเฉย
มันจับยัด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 เข้ากันมา
ไม่รู้ว่าใส่ตัวไหนตัวนั้นเลย
สลับตัวกัน โอ้สวยครับสวย แสดงว่าเสี่ยจูนี่เอารถจะต้องตาสั่งรถมาอีกวะ ตอนนี้สั่งรถเข้ามาอีกวะเนี่ย สุดๆครับคันนี้ สั่งเข้ามาเรื่อยๆครับใครที่ต้องการจองรถก็เข้ามาได้เรื่อยๆครับผม ถ่ายให้ดูก่อน โอ้ยมันแคบแต่ว่าภาพไป นี่อยากให้ดูแบบเต็มๆนะครับโอเค นะครับฝนจะตกแล้ว เว้ยอย่าสบายเลยเสียจัว ยังคือยังบักจวดไรยังคือบักจวดยังคือบักจวดนั่นแหละ <laughs> โอ้ นี่นะครับอันนี้ตัวนี้ก็ยังโสดนะครับ นายักษ์อันนี้มาลงพร้อมกันเจ้าหัวนี่เสียจู3-4 หัว บ้านเสียยะอีก2ล็อกกี้เด้ เจ้าคือหาเลี้ยงเด้อันนั้นลูกค้าเอาไปนั่น เนี่ยตัวอยู่ใกล้ๆนี่ ของกูเจ้าบ่เนี่ย โอ้ยรถข่อยล่างมาไม่ไหม นะครับเข้ามาสั่งจองกันได้นะครับอันนี้คือรถที่ลูกค้าเอาไปเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะรีวิวรถที่เข้ามาใหม่ครับ เหลืออีก2 คันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้โรบัสต้าเข้มถึงใจตัวช่วยที่ดีที่สุดสำหรับการทำงานยิ่งไปต่อยิ่งได้ประสบการณ์สู้ไปด้วยกัน